ขณะนี้ประชาชนอพยพออกมาแทบจะหมดแล้วนะคะ เนื่องจากใจกลางเมืองซากุระมีนกฮูกขนาดใหญ่ตาสีแดงป้วนเปี้ยน และลักพาตัวผู้คน ปีศาจนกฮูกตาแดง วี เอส ลูกโป่งหัวคน อยากส่ง fan art นะคะ ไปที่แฟนเพจเลยงับผม ส่วนใครดูแนวที่ dark กว่านี้ได้ แนะนำให้ไปช่องแยกด้วยนะคะ นี่ชิฟฟ่อน พวกเราน่าจะคิดผิดถนัด ที่โลภอยู่ถ่ายคอนเทนต์ไม่ยอมอพยพ พอคิดว่าเจ้านกฮูกตาแดงนั่น มันจะกากากเหมือนในเกม Roblox map เก้าสิบเก้า คืนในป่าน่ะ ใจเย็นก่อนสิพี่แตงกวา คุณแดเนียลต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลย
งานงอกแล้ว เจ้านกฮูกนั่น สรุปว่ามันไม่ใช่การโปรโมทเกมหรอกเหรอเนี่ย
แตงกวา ถ้าอยู่แถวนี้แล้วก็ นี่คือเรื่องจริงจังมาก อย่าขยับตัวให้มันรู้ตัวและเห็นเราทันเด็ดขาดนะ ไม่อย่างนั้นมันจะบินลงมาโฉบเรา
ว่าไงนะ เหมือนใน Roblox เป๊ะ คุณแดเนียลอยู่แถวนี้จริงด้วย ระวังตัวด้วยนะ จริงอยู่คุณแดเนียล ถ้ามันเห็นเรา เราห้ามขยับ แต่ถ้าเราเข้าไปหลบในอาคารทันเราก็รอด
ฟังนะ ฉันจะไม่พูดซ้ำ ฉันจะล่อมันไปเอง ดูแลแตงกวาให้ดีชิฟฟ่อน
ดูคุณแดเนียลสิชิฟฟอน ผู้ชายก็เป็นแบบเนี้ยทำอะไรไม่ปรึกษาก่อนเลย เปิดไม่ได้อ่ะ นี่มันโศกนาฏกรรมที่กุญแจบ้านดันอยู่ในรถ กุญแจรถดันอยู่ในบ้าน ไม่เป็นไร ช่างมันพี่แตงกวา ไปที่ตึกโรงเรียนเถอะ มันยังแข็งแกร่งกว่าเยอะเนี่ย ห้องกระจกอันที่จริงไม่ work เลย ผอ.ทำไมยังมัวเดินจงกรมอยู่ได้ ก็เพราะอย่างนี้ไงพอแกเข้าบ้านเราถึงเคยเห็นแกไม่มีหัวน่ะ บ้าเอ้ยสู้ชีวิตแล้วแต่ชีวิตสู้กลับเอายังไงดีชิฟฟ่อนประตูโรงเรียนโดนล็อกหมดทุกทางผอ.ก็หายไปไหนแล้วไม่รู้โดนโฉบไปหรือเปล่าคุณแดเนียลก็ไม่รู้เป็นยังไง แย่ละสะเสียงปีกพี่แตงกวาวิ่ง นั่นน่ะนี่มันหนีเสือปะจระเข้ ไม่ไม่ชิฟฟ่อนประเด็นคือไอ้เจ้าลูกโป่งเนี่ย มันกลายเป็นหน้าฉันหัวฉันแสดงว่ามันหมายหัวฉันใช่ไหม ไม่ ไม่เหลือ เฮ้ ให้ตายสิทำไมมันเกิดแต่กับอีฉันแบบนี้เจ้าคะ เปิดค่ะมีคนใช่ไหมขอร้องล่ะ
ไปซะ พวกเราไม่เปิดให้ใครทั้งนั้นแหละ พวกเราดูหนังมาเยอะ ขืนเปิด พวกเราก็ซี้แหงแกนะสิ
อะไรเนี่ยดีนะไอ้เจ้าลูกโป่งมันเอื่อยๆน่ะถ้าเป็นเจ้านกฮูกป่านนี้ ปะป่านนี้ โอ้คุณพระ ทางนี้ฉันควรนิ่งแต่ข้างหลังฉันควรวิ่ง แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมเนี่ยชิฟฟ่อน เหมือนในการ์ตูนแป๊ะมันตั้งใจจะคล้องคอแต่ว่าโดนแค่ผมฉันยังไม่ขิดชิฟฟ่อน อย่าเพิ่งหมดหวังเด็ดขาดพี่แตงกวาคุณแดเนียลต้องอยู่แถวนี้ ชิฟฟ่อนเห็นกระเป๋าเป้หรือเปล่าสงสัยทำหล่น
เฮ้อเหนื่อย ฉันมาแล้ว โล่งไปที อยู่ที่นี่กันจริง ๆ ด้วย กระเป๋าเป้ ฉันเก็บมาให้แล้วนะ เพราะมันมีไอเทมสำคัญที่จะช่วยได้
พี่แตงกวานี่เป็นโอกาสแล้วพวกมันแย่งตัวพวกเราพวกมันกำลังสู้กันเอง ลูกโป่งมันฟีบไปแล้ว ไอ้เจ้านี่มันมีกรงเล็บ มันถึงได้ชนะ เราวิกฤตแล้ว
มันยังไม่จบหรอกนะรับนี่ไป ซอสพริกศรีราชาชนิดเผ็ดคูณร้อย
ฮ่าค่ะ คุณแดเนียลมาแล้ว
คุณแดเนียลมาแล้ว
คุณแดเนียลเราเจ๋งว่ะ โยนเข้าปากปีศาจนกฮูกตาแดงเป๊ะเป๊ะ ได้ผลแฮะ เจ้านี่กำลังเผ็ดสินะ แต่ว่ามันไม่ได้จับพวกเราแล้ว พวกเราก็จะ ขอบคุณ คุณแดเนียล ชิฟฟ่อน พวกเรายังมีชีวิตสินะ ใช่แล้วล่ะ ลงมาได้แบบสวยงาม ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ
<coughs> ขอพูดหล่อๆแบบไลฟ์โค้ชหน่อยนะครับผม อย่าเพิ่งหมดหวังแม้ในนาทีสุดท้าย เพราะแค่ซอสพริกพันท้ายที่พกมาในเป้ ก็อาจช่วยเธอได้นะแตงกวา
แหมก็เพราะคุณแดเนียลไปเก็บมานั่นแหละ ฉันก็ซุ่มซ่ามทำหล่นไป พักนี้เมืองซากุระแปลกๆแฮะ ไอ้นู่นไอ้นี่ก็กลายเป็นผีเป็นปีศาจเฉย เอาล่ะ ตอนนี้เราก็รู้กันแล้วนี่นะว่าความเผ็ดไม่เคยปราณีใคร แม้แต่ภูตผีปีศาจ เอ หรือที่อะไรอะไรมีชีวิต มันจะเป็นอิทธิพลมาจากช่องแยกช่องนี้ และนี่คือเกียรติคุณ fan art จากเต้าชิฟฟ่อนงับผม ยังมีแนวผีไทยสักสองคลิป จะเปลี่ยนบรรยากาศผีแล้วนะคะ ดูยังไม่จุใจกดเข้าไปดูคลิปที่เด้งขึ้น pop-up ตอนนี้ต่อเนื่องกันได้เลยค่ะ เอฟ ซี ใหม่ และถ้าใครอยาก support พี่นะคะ ช่วยได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ก็ได้นะ ไม่อยากพลาดการ์ตูนเรื่องถัดไป ใครยังไม่ได้กด sub กดเอาไว้พร้อมกระดิ่งเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ อ้อเผื่อมีใครฟังมาถึงตรงนี้ แรงบันดาลใจเรื่องนี้มาจากอุปสรรคในชีวิตพี่ทั้งหลายแหล่นี่ล่ะค่ะ